ไปแปลงร่างเป็น Ultimate Swarm Fire เฮ้ยโอเคนะครับเพื่อนๆอยู่กับผมเลยก็คือวันนี้ผมก็จะมาทำบั๊กอะไรแปลกๆพิสดารพิสดารนะครับผมก็มีคอมเมนต์นะครับของคนหนึ่งนะครับผมในคอมเมนต์นะคลิปหนึ่ง มีบอกว่านะครับ มีสามารถเอา Ultimate Omnitrix เนี่ยUltimatrix นะครับผมลงดัน Ultimate ได้ ผมก็แบบว้าว นี่จุดกำเนิดคอนเทนต์ใหม่เลยเนี่ย ผมก็เลยแบบนั้นลองเลยดีกว่านะครับผม ก็ขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมแปลงร่างเป็นเจ็ตเรย์นะฮะ แล้วก็บินไปตรงนี้เลย นะครับผมไปจุดเดียวกับที่ทำ Ultimatrix เอ้ยไม่ใช่ Omnitrix ตอนโตนะครับผม ไป โอ้โหเว้ย กว่าเกมนี้จะไม่มีคอนเทนต์แล้วนะครับ จริงๆก็มีแหละ แต่ผมแบบไอ้นี่ไม่ได้ไง ไอ้ดาบเอสคารอนอะโอ้โห ได้ยากเหลือเกิน นะครับ ก็กดไป ก็เปิดประตูนะฮะ นี่ โอเค นะครับ ผมก็จะมา restart อะนะ ไปอันนี้ก็ไปสอนรีด้วยเลยนะครับผมกด E เป็นการเปลี่ยน Omnitrix ตอนเด็กให้เป็นตอนโตนะครับผมต้องมีเลเวล190นะ ส่วนตัว R จะเป็น reclass นะครับผมหรือ re level นะเหมือนเริ่มใหม่นะครับ ถ้าไม่มีเกมพาส VIP นะ ผมก็ทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับผมเกมพาส VIP การรีเวลนะครับผม ทำ Omnitrix ตอนโตนะครับ นะฮะเขาก็บอกว่า ครับผมให้รีเลเวลแล้วก็ไม่ต้องเซฟนะ แล้วก็ไปเก็บ Omnitrix ใหม่ แล้วก็ไปลงดันนะครับผม ตอนนี้ก็รอให้มันหายบั๊กนะครับผมไปผมก็จะตัดไปตอนที่หายบั๊กเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอเคนะครับผมพอเพื่อนๆรีเสร็จแล้วนะผมก็ของผมมันจะไม่หายบั๊กนะ ก็ไม่รู้ทำไมแต่วิธีที่ผมทำก็คือไม่ได้อัดเอาไว้ ก็ให้เพื่อนๆนะครับผม ถ้ามีตัว N เนี่ยให้กดตัว N นะครับผมแล้วก็พุ่งออกมาเวลาเพื่อนๆตายนะครับ มันก็จะปุ๊บวาร์ปกลับมา ตามที่เพื่อนๆเคลื่อนที่ไปนะครับผมสมมติว่าเพื่อนๆเคลื่อนที่มาข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหม ปุ๊บถ้าเพื่อนๆตายปุ๊บมันจะเกิดไปที่จุดเกิดแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะวาร์ปมาที่เพื่อนๆขี่สเก็ตบอร์ดไปถึงนะครับผม ผมก็ทำอย่างนั้นนะครับ จนมาถึงจุดนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเก็บปุ๊บพอเพื่อนๆกด E เก็บ Omnitrix ได้แล้วเนี่ย มันก็จะหายบั๊กนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่ก็ได้ตอนคลิป ต่อไปนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากดูกันนะว่ามันผมมาถึงได้ยังไงโดยที่ยังบั๊กอยู่นะครับ ปกติมันรีเร็วรีตัวแล้วรอสักแป๊บหนึ่งมันจะหายบั๊กแต่ผมรอมาสักพักแล้วยังไม่หายบั๊กก็เลย ลองเดินเคลื่อนที่ดูนะครับผมประมาณทำอย่างเงี้ยดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามันขยับออกมาทีละนิดทีละนิดได้นะครับผมก็เลยทำอย่างนั้นจนมาถึงตรงเนี้ยนะ โอเคนะครับ แล้วก็เราก็ไปบั๊กกันต่อเลย เราไปทำเอเลี่ยนฟอร์สนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นการเหมือนการเริ่มใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับผม Omnitrix ก็อยู่ทางนู้นนะก็กด E เก็บมานี่ ก็เป็นตอนเด็กแล้วนะผมเลเวลก็ 1,000 นี่นะครับผมนี่ นี่นะครับผม แต่ว่าไอตา Ultimate มันยังอยู่นะฮะ น่าจะบั๊กแหละครับผม นี่เวล 1,000 โอเค แล้วก็ไป นะครับผมไปทำ Ultimatrix เวอร์ชัน2กันนะครับ ก็นี่นะครับผมสำหรับมือใหม่นะฮะ ก็ดูเอาไว้นะครับ ก็ ตอนแรกประตูมันจะไม่เปิดให้เพื่อนๆกดตรงปุ่มนี้นะนี่ปุ่มแดงเป็นปิดปุ่มเขียวเป็นเปิดนะครับ ตอนผมมาใหม่ๆนี่แรกๆนี่ยังไม่มีระบบแบบนี้เลยนะผมไม่คุ้นเลย ก็เลยลืมนะครับ นี่ถ้าให้กด E ค้างนะเพื่อนๆ ถ้าจะเปลี่ยนเป็น นะครับผมเปลี่ยนเป็นจาก prototype เนี่ยเป็น Recalibrate นะครับ ก็อันนี้เป็น Reclass นะ อย่าไปกดนะเพื่อนๆสำหรับมือใหม่ให้กด E นะครับผม กด E นั้นในร่างคนนะครับผมไม่ต้องแปลงร่างเป็นตัวอะไรทั้งนั้นนะฮะ เพราะไม่งั้นนี่ผมไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับท่านผู้ชมบ้างนะ ก็มีท่านผู้ชมถามมาหลายคำถามเลยอะไรที่ผมไม่เคยลองนะ ก็บอกเลยว่าท่านผู้ชมลองได้เลยนะฮะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ อ้าวอันนี้คือกดเสร็จยังออกเควสได้แล้ว ก็ให้เพื่อนๆกลับลงพื้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าอยู่บนยานนี้มันจะเปลี่ยนให้ไหม แต่ว่าผมว่าผมลงพื้นดีกว่านะครับเพราะว่าลงพื้นแล้วมันเปลี่ยนให้ แต่ไม่รู้อยู่บนยานแล้วท่านผู้ชมก็ลองดูนะว่ามันนานไหมแต่ผม ไม่อยากลองฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมลงพื้นมานะครับผม แล้วก็ เตรียมตัวไปลงดัน Ultimate กัน นะครับผมจะซัดให้หมดเลยไอ้พวกที่แบบเก่งนักหรอแบบท่านผู้ชมแบบเจอแบบโอ้โหผมลง Ultimate ไม่ผ่านสักทีเจอ ฮิมังกซอเจอแรดเงี้ยโอ้โหแรดโคตรน่ารำคาญเลยแต่ว่าคนที่เขาทำจนแบบได้ก็คือเขาชนะแรดไปแล้วนะครับตอนนี้ ก็มีเพื่อนๆหลายคนทำ Ultimate ได้กันแล้วนะฮะ ก็ยินดีด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ นะครับ คอนเทนต์ใกล้หมดแล้วนะครับที่ยังมีเหลืออยู่ก็มีการแข่งขันกับ ทดสอบสังคมนะ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปใหม่ๆลงนะครับผมก่อนที่จะอัปเดต เราจะได้เห็นบรรยากาศเก่าๆของเกมกันยัง เป็นช่วงสุดท้ายนะครับผม ไปแล้วก็แปลงร่างเป็นเจ็ตเลยแล้วก็บินไปนะครับผมไปที่ดัน Ultimate กันเลยนะฮะ นะครับผมก็มาตรงจุดนี่ดันได้เลย นะครับผม แล้วเราก็จะไปลงดันกันนะครับผมหลังจากนี้จะเป็นความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่แล้วนะฮะไปแล้วก็ไปดูกัน ลงดันโดยการใช้ Ultimatrix นะครับผม ไปเลยเอาเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้อยู่ในดัน Ultimate เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็มี Ultimatrix นะครับในการลงดัน <laughs> นะครับผมวันนี้ผม ใครที่มันเฟี้ยวๆนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Ultimate Swarm Fire ในดัน Ultimate กันก่อนเลยนะครับผม ไปแปลงร่างเป็น Ultimate Swarm Fire เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มันแปลงร่าง Ultimate ไม่ได้นี่ ท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันไม่ได้แล้วนะ <laughs> นี่โดนหลอกเขาเนี่ย ผมว่ามันน่าจะค้างที่ตัวเขียวๆเมื่อกี้นะ แล้วเลเวลผมหายด้วยเนี่ย25นะ ถ้าเพื่อนลงดันนี้ไม่ได้เวลเพื่อนน่าจะหาย20ไม่ก็25นะครับ หายแล้ว จะลองอีกรอบไหมเนี่ย ดีไหมเนี่ย โอเค คลิปนี้มันมีตอนนี้ โดนเกรียน ผมโดนเกรียน โอเคนะครับผม หลังจากที่เราลงดัน Ultimate แล้วแปลงร่าง Ultimate ไม่ขึ้นนะครับ ก็โดนมอนตีตาย แต่โอ่งแต่อ้าเลยนี่นะครับผมก็ เราก็จะมาฟาร์มเวลใหม่ <laughs> เวลผมหายไป20นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็มันก็คือการทดลองนะว่า มัน bug ได้แต่ว่ามันก็ bug ไม่แปลงร่างให้เราด้วยนะครับผม มันไม่แปลงร่าง Ultimate นะ ปุ๊บ นี่แล้วก็แปลงร่างเป็น Ultimate ในนี้ได้อยู่นะครับผม แต่เราก็ตีไป นี่ skill เดียวเลยนะครับผม ไป ปุ้ม แล้วก็โดนไปอีกทีนึงไอ้หนู แล้วก็ skill Z ไป ไอ้หนู wave 4แล้ว ดูซิได้4เวลหรือเปล่า ปุ๊บ โอเคนะครับ ไม่นะครับผม เกมพาร์ท VIP ไม่ได้ทำให้ดัน ได้เวลเยอะขึ้นนะครับ การลงดันยังได้เวลปกติเท่าเดิมนะครับผม แต่ XP เนี่ยจะไปคูณ2ของหลอดตรงนี้แทนนะครับ โอ้โห เสียงโคตรดังเลยว่ะ โอเคนะครับผม <coughs> เกมพาร์ท VIP นะฮะ ไม่ได้ทำให้การลงดัน ฟาร์มเวลได้เวลเยอะขึ้น2เท่านะครับ มันทำให้หลอดตรงนี้ขึ้นเร็วขึ้น2เท่าเท่านั้นนะครับ โอเค ผมก็มาทดลองให้ดูแล้วนะ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ผมมีแผนว่าผมจะ มาทำ Ultimate ใหม่นะครับผม ก่อนหน้านี้ผมก็จะไป ลองนะครับ ลองคลาสอื่นๆในเลเวลตันดูนะครับผม ไปเกียนคนแล้วก็มาลงดันให้ดูนะ ว่าคลาสไหนเนี่ยเหมาะกับการลงดันหรือเปล่า อันไหน เหมาะกับการเกรียนคน จริงๆมันก็เกรียนคนได้หมดแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า